สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนครับผม เอฟ ซี ทางฝั่งเรา ก็มีครับผม ทางเมืองไทยก็มีครับ สวัสดีครับผม นี่พามาเลาะผมครับผมกำแพงหากิน channel จัดแล้วครับผมนะ เมืองครับผม ก็พี่น้องวันนี้มาเลาะหายิ่งป่า เรามองหมานครับพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้มีป่าจักกระโตครับโอ้ซื่อๆซะ มานี่ผมเศร้านี่นาผมว่ามัน เอานิ้วดีดกับว่าเจ็บ เจ็บพักเรา นะครับตายมึงครับผม คนมาแพงพาจริงครับผม เป็นยัง
แม่งเปลี่ยนแนวแล้ว
เปลี่ยนแนวอ่ะ
เก็บผักไปกินกับลาบครับ
<laughs> โอ้ย พักยังบอกพี่บอกน้องด้วยนะ
ผักกาดหินครับคั้นส้มกระแซบ
นั่นน่ะ นั่นแล้ว
ครับกำลัง
เบิ่งครับ
งามๆ พอดีครับรถไทยมาไปกินกับลาบ
โอ้ยแจ๋วเลยที
ลาบเนื้อพอดีครับ
งามเลยพี่
งามครับ ครับ
ผักกาดหินดิ
ครับคั้นส้มกระแซบครับ
แซ่บบ่ก็
ผักกาดเกาหลี
กับลาบกับแซ่บบ่
เอาไว้
โอ้ยจังครับพี่น้องเอ้ย
นี่ครับ
ครับมันขึ้นน้ำมันครับมันขึ้นน้ำมันคางปูนครับพี่น้องนี่
เบื้องก้อนนี้ครับเอาก้อนนี้ครับ
มันครับมันให้มาใกล้ๆครับพี่น้อง
คุณนะ
มันครับตะละกอ
เดี๋ยวคุณนะเออ
มันครับผมตะละกอของคุณนะพี่น้อง มันขึ้นธรรมชาติได้พี่น้องนี่
ครับ
เบิ่งครับ
ก่อให้หลายอยู่น่ะดึงจุบว่าขึ้นครับ
ลูกพี่ข้างหน้าตามี
อืม คุณครับ
ก่อเงี้ยลูกพี่
หอมหินหินหินก็จังบ้านเฮาครับหินนมหอม
ต่อแสบก่อ
อืม
มันเท่ายังมันเท่าหินมันเท่าหินอ่อนเนาะ
แม่นอันนี้หินแก่ครับ
หินเจีย ไปเรื่อยลูกพี่ไปเรื่อยไปข้างหน้า ครับคนมาแพงผ้าหากิน มาผ้านี่ผ้ามาหาเก็บผักพี่น้องพูดนะเบี้ยมันนะ นะครับผมพูดนะเบี้ยหน่อยมันนะ เต็มครับผมเบี้ยหน่อย ขั้นดอกแก่อะไรไม่ใช่
แม่น
มันขมมันขมขิวแห้ง เอาแก่อะไร
เนี่ย
ต้องเอาเบี้ยหน่อยพี่น้องโอ้ครับเป็นมัดแห้ง โอ้ย
นี่ครับนี่ มูเลย
เบิ่งครับ
เริ่มนี่กำลังอยาก
ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับเด้อ เป็นวัดครับพี่น้องเอ้ยมันเย็นแห้งพด ผมเศร้านี่มากขนาด เสียอุ่นสามตัวเอาไปอยู่ครับพี่น้องเอ้ยเงินไหล มื่อนี่พ่ออยาก ทุบใส่ ให้มันซ้ำขวดพี่น้องกันทุบแตกเปี้ยงเลยมันเถอะมันเย็นแห้ง มาเป็ดเสือลงละ ครับ ครับบรรยากาศ เก็บผักครับผม เก็บผักข้างทาง เบิ่งครับ นี่ครับวิถีชีวิต มันยิงป่าบ่ได้ป่าก็ต้องได้อย่างใดอย่างหนึ่งครับ เบิ่งเทิงเขาพี่น้องผมสู้เบิ่ง ครับเหี่ยวแห้งมันเหรอ แห้งตายมันเหรอครับเป็นบ้านคนเทิงเขาเห็นปะ บรรยากาศบ้านคนของผมเบิ่ง เขาจะปลูกบ้านน้ำเขาผม เบิ่งครับมันเป็นเดินเป็นยังกับเป็นสุสานนะครับผมเป็นหลุมฝังศพเขาเจ้า ครับ ขอโทษขออภัยในการลิ้นพันให้ปั่นปากแข็ง มันหนาวแห้งครับพี่น้องเอ้ย ไม่อยากพากครับทหารป่ายังไม่ขึ้นเลยนะ ที่จะทำได้ป่าอยู่ส้นน้ำหยาครับป่าเขาในผงนั่นยังเนาะ
ตีเที่ยง
ตีเทียงอยู่
ลงน้ำอุ่นนั่นน่ะเขาไม่หู้ในผงมันคือ
สร้างโยกพันเบียดลงสวนล่างครับผม ผมกับไอ้คนลำแพงผ้าจินมา ขึ้นเทิงมาก่อน บ่ไหวครับพี่น้องมันหนาวแห้งหด นั่นล่มเนาะทางนึงอ่ะ ช็อตเด็ดได้ช็อตเด็ดได้
นักพัก
นักพักบ่เฮ้ยนักปลาบ่
นี่นักพัก
<laughs> นักพักครับพี่น้อง ป่าหลายๆกันจักไปใช้มัดป่ากันได มันครับ ลงลำแพงพากิน มันครับเขาตาลูกเขาเจ้างามงามเลยพี่น้องเลย ครับ เขาเจ้าก็ บ่ได้ฝังผีน้ำบัดน้ำว่าเด้ คุณเครื่องเขาคุณสุสัน เป็นเดินครับคุณไหนวะเป็นเดิน มันครับผม ฟังคงจะเป็นทางด่วนครับตั้ง
วันยิ่งบ่ถือว่าเป็นทำเป็นสวน
อืม เดี๋ยวสิพาไปสนสนเทิงครับพี่น้องแล้วก็สิกลับเลย ว่าคืออะไร ติดตามครับผมมันสิมันสิมานบ่มื้อนี้ มึงครับน้ำใสใสเลยน้ำเดี๋ยวลงไปเห็นบ่ครับพี่น้อง พี่น้องได้เห็นคือผมบ่ น้ำใสขนาดแต่ว่ามันมีตัวปลาครับ มันอยู่ในถ้ำนั่นบวกแล้วปลามันตีเทียงครับพี่น้อง ไปครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ